กราบสวัสดีนานาทุกท่านนะครับผม พบกับผมคิงในช่องชีวิตพื้นบ้าน วันนี้ผมก็จะมาใส่เบ็ดนะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นเบ็ดคันไม้ไผ่ครับ นี่ครับผม ประมาณเจ็ดหลังครับผม สายที่ใส่นี่เป็นสาย PE นะครับ เบอร์ 6 ครับผม สาย PE 6 มื้อนี้เฮ็ดเบ็ดมาเป็นพิเศษครับ ใส่สองตะขอเลยครับ นี่ครับ ใส่เบ็ดสองตะขอครับ กะเอาอยู่ครับผม มื้อนี้ แล้วก็อีกห้าคันนี่ใส่เบ็ดสามทางแบบนี้เด้อครับผม นี่ครับ กะเอาอยู่คือกันครับ มื้อนี้หลุดไปหลายแฮงครับ บ่ไหวก็เลยใส่เป็นเบ็ดสองตะขอแบบนี้ครับ ส่วนเหยื่อนะครับ นี่ เหยื่อของเราก็จะเป็นเขียด เขียดจิก เขียดจีน่า เขียดตาโมครับ ที่เขาเอิ้นๆ กัน เต็มถุงเลยนี่ครับ เขียด เดี๋ยวผมเอาให้เบิ่งนะครับ แกะยากนิดนึงครับ ต้องมัดไว้แน่นๆ บ่ซั้นมันสิกระโดดหนีครับ นี่ครับผม นี่ครับ เขียดของเฮาก็จะเป็นแนวนี้ครับ เอาใส่เบ็ดกันครับผม นี่ก็จะเป็นวิธีการเกี่ยวเหยื่อของผมนะครับ นี่ครับ เขียดของเฮา แล้วเราก็ลอยจากข้างหลังปากมาแนวนี้นะครับ นี่ครับผม เกี่ยวให้ทะลุแนวนี้ครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปปักกันเลยครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปใส่เลยครับ ครับผม เหยื่อเฮาก็สิลอยประมาณนี้ล่ะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆก่อนเด้อครับผม ทำเวลาใกล้จะมืดแล้ว ฝนก็เริ่มจะมาแล้วครับ เบิ่งครับ มืดค่ำมาแล้วครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆก่อนครับ เดี๋ยวตอนยามกลับมา เดี๋ยวผมเอาให้เบิ่งครับ ฝนก็เหมือนจะตกครับคืนนี้ บ่ฮู้ว่าสิได้ออกมายามบ่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆครับ ไปแล้วครับ นี่ก็จะเป็นหลังสุดท้ายแล้วครับ ใส่ไปนี้ แต่ก็จะเดินกลับครับผม เดินยามกลับครับ แล้วก็ สวัสดียามเย็นๆครับผม สวัสดีครับ นะครับผม ได้เวลาดูแล้วครับว่าสิมีตัวบ่ครับผม หลังแรกอยู่ไกลๆเลยนะครับ ยามกันเลยครับผม หลังแรก หลังแรกโดนครับ แต่บ่ฮู้ว่าโดนตัวหยังครับผม ฮู้แต่ว่าไปทางนู้นครับ อุ้ย โอ้ เบ็ดหลุดครับ เมื่อกี้เบ็ดโกงลงไปแนวนี้เลยครับผม หลังนี้หลุดครับ สงสัยอาเหียแน่นอนครับผม ผมว่านี่ หลังนี้ เดี๋ยวขออนุญาตใส่เหยื่อใหม่เด้อครับผม ไปละครับ โอ้ครับ หลังที่สองนี่ รู้สึกว่าน้ำลดไปหลายครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเอาเบ็ดลงก่อนนะครับ อุ้ย พี่น้อง โดนครับ โดนครับ แต่บ่ฮู้ว่าอยู่บ่ เดี๋ยวขออนุญาตลงไปก่อนครับ อุ้ย โทรศัพท์เกือบตก โดนครับผม แต่บ่ฮู้ว่าสิอยู่บ่ โอ้ หลุดครับ หลุดเลยครับผม บ่น่าอยู่ครับ ดูแล้ว หลุดครับผม โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อก่อนเด้อครับ
บ่น่าเชื่อครับว่าเบ็ดสามขอบ่อยู่ครับ ไปแล้วครับ คันโกงเฉยๆครับ แต่ว่าตัวปลาน่าจะหลุดไปแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตใส่เหยื่อก่อนครับผม
หลังถัดมาก็เหยื่อเสียครับ หลังนี้ โอ้ ผมคิดว่าใส่เบ็ดสามทางนี่มันสิอยู่เลยครับ มันบ่อยู่ครับผม ไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อครับผม เดี๋ยวถ้าลุ้นมื้ออื่นครับว่าสิอยู่บ่ อุตส่าห์ใส่เบ็ดสามทางแล้ว คิดว่าสิอยู่ บ่อยู่ครับ ดูสภาพเบ็ดหลังนี้ครับ โดดขึ้นมาแนวนี้เลยครับผม มาพาดกับนี่ มันดีดขึ้นมาครับ มันหลุด หรืออาเฮียน่าจะกินครับ เบิ่งทรงแล้ว เพราะว่ามันดีดขึ้นมาหาฟากนี่เลยครับ มาเกาะนี่ นี่ครับ เบ็ดหมุนหมดเลยครับ สงสัยจะเป็นอาเฮียครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับผม หลังนี้เหมือนกันครับ พันระยุระยะเลยครับผม เบ็ดกะบ่ง้างครับ บ่ฮู้ว่าเป็นอาเฮียหรือเป็นปลาครับ เบ็ดง้างหมดเลยครับ เอ้ย เบ็ดพันกันระยุระยะเลยครับ น่าจะเป็นอาเฮียครับ เบิ่งทรงแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อครับตัวนี้ สรุปบ่ได้จักโตครับผม มีแต่ตัวให้เสียวครับ แต่บ่มีตัวให้ลุ้น ดึงไปคันหนึ่งครับ แล้วก็คาดว่าตัวที่พาดขึ้นไปด้านบนน่ะก็น่าจะเป็นอาเฮียกินครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าค่อยมาเบิ่งกันใหม่ครับผม เผื่อมีตัว ไปกันครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับผม ได้เวลามาดูแล้วครับว่าเบ็ดเฮานี่จะมีตัวกินบ่ครับ ไปเบิ่งไปชมกันเลยครับ โอ้ หลังแรกจมเลยครับ เขียดกะเสียครับผม หลังนี้เขียดเสียครับ เบ็ดกะจม บ่อยู่ครับผม หลังนี้ เดี๋ยวไปหลังถัดไปเลยครับ หลังนี้เขียดกะอยู่สบายครับ บ่ถูกนำเขาเลย แต่เมื่อคืนนี้มีอาการครับ เช้ามานี่บ่ถูก น้ำขึ้นหลายครับ เบิ่งแล้ว เมื่อคืนนี้น้ำก็ลดอย่างหลาย ยามมื้อเช้าก็น้ำขึ้นอย่างหลายเลยครับ เดี๋ยวไปหลังต่อไปครับผม หลังนี้ก็เขียดตายครับผม น้ำมันขึ้นเกินครับ ขึ้นหลาย เขียดจมน้ำตายหมดเลยครับ หลังสุดท้ายก็บ่อยู่ครับ หลุด เหยื่อเสีย สรุปแล้วคลิปนี้แห้วครับ สรุปแล้วคลิปนี้แห้วครับผม บ่ได้ตัวเลย มีแต่ให้ได้ลุ้นซื่อๆครับ บ่มีตัวให้ได้เบิ่งเลย กัดแต่ว่าหลุดครับ เนื่องจากเบ็ดสามทางที่ใส่นี่มันง้างครับผม บ่อยู่ เบ็ดมันแข็งบ่พอครับ คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วครับ แห้วครับผม ไปแล้วครับ